สวัสดีครับ เรื่องของต๊ะวันนี้นะครับ เรามีวันว่างอยู่สองวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหา อ่านอนกางเต็นท์นะครับ ที่เขาพญาเดินธงนะครับ แล้วก็ ไปดูบรรยากาศริมเขื่อนนะครับ ป่าสักนะครับ แล้วก็ไปดูรถไฟ ลอยน้ำนะครับ แล้วพบกันลุย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง เขาพญาเดินธงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูจุดชมวิวกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยหรือเปล่า ไป สวยอยู่นะครับเนี่ย ร่มรื่นดิ เป็นไงบ้างพี่ คุ้มกับค่า ขี่รถมาไหม สวย สุดยอดเลย เหรอ ก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้น มีขนม มีน้ำนะครับ ด้านบน ป้าครับ ป้าตรงนี้เขามีที่กางเต็นท์ไหมครับ
ก็ถ้าธรรมดาเขาจะให้ให้จุดตรงนี้เป็นจุดกลางเนี่ยทางนี้กลางได้หมด
โอเคครับ เดี๋ยวเรา พักทานข้าวกัน ด้านบนนะครับ ก็มี ของขายนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ น้ำดื่มอะไร ด้านบนในวัดเลย ครับ เดี๋ยวผมทานข้าวก่อน แล้วค่อยอิ่มแล้วลองไปเดินวนดูกันครับ หลังจากที่เรา อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินดูบริเวณ วัดเขาพญาเดินธงนะครับ วันนี้ก็ขึ้นขึ้นมาชมวิวได้นะครับ แล้วก็มาไหว้พระได้ แล้วก็ กางเต็นท์ได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมกัน จุดนี้ก็จะเป็นจุด ชมวิวนะครับเขาพญาเดินธงนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ เนี่ยครับจุดนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับแต่ว่าช่วงนี้ งดก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะมากางก็ จะอยู่ด้านหน้าทางเข้าตรงองค์พระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวนี้เราจะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับหน้าองค์พระเลย หลังจากที่เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป หาอาบน้ำกันนะครับวันนี้เราอาศัยวัดนอนนะครับ คืนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็ ก็ช่วยค่าน้ำ เนี่ย กินทำไมกินเทียนเหรอ หิวข้าวเหรอ ฮะหิวข้าวเหรอหิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอ โอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ อาศัยนอนที่วัดเขาพญาอ่าเดินธงนะครับที่ลพบุรีก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับคืนนี้ ก็ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์
Morning โอเคครับ เดี๋ยวลุก ล้างหน้าล้างตาแล้วก็เดี๋ยวออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ จุดชมวิวนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมวิวกันเยอะอยู่นะ เยอะพอสมควรเลยล่ะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะ คนจะเยอะมากนะครับผม แล้วก็ ปกติอ่ะ ถ้าเวลาฝนตกแล้วหลังฝนตกอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มีหมอกนะครับ มีหมอกแบบว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ต้องรอให้แบบมีหน้าฝนเนาะ ปลายฝนต้นหนาว แต่ลมแรงมากครับด้านบน โอเค เดี๋ยวเรารอสักพัก รอดูว่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บเต็นท์เก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วนั่งดูสักพักแล้ว เมฆมันเยอะนะครับ ก็เลยไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลย เมื่อคืน เมื่อคืนเราเปิดประทุนนอนเลยครับ เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์แล้วก็เตรียม เดินทางต่อดีกว่านะครับ
โอเค ยางน่าจะไปแล้ว เย้อุ้ยเชี่ยไปจริงๆว่ะ
หมดเลย
เชี่ยหมดเลยอะ งานหยาบแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง ไอ้ตัวนี้ก่อนพอดีผมซื้อติด ซื้อติดรถไว้นะครับ แต่ยางก็แข็งแล้วนะครับ แข็ง ไม่ต้องสูบเลย หรือต้องสูบป่ะ
ลองขี่ดู
อืมเดี๋ยวลองขี่ดู ปล่อยให้น้ำยามันวิ่งกันครับ
แต่ถ้าจะ
วันวันธรรมดากี่โมงนะป้า
เสาร์อาทิตย์ขึ้นตีสี่ครึ่ง ลงทุ่มครึ่ง แล้วก็วันธรรมดาขึ้นตีห้าลงหกโมงครึ่งค่ะ
อืม
ค่ะ ขึ้นทุกวันค่ะ
อืม โอเคทุกวันครับป้า เดี๋ยวผมมาอุดหนุนใหม่ป้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดัภัยค่ะ
คร บ อืม
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ ผมมาเจอลุงที่ลุงกับป้าที่ขายข้าว พอดีเขาเจอแบบว่าคล้ายๆแบบน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกัน ลงมาลงมาจากเขาพญาเดินธงเนาะประมาณห้าร้อยเมตรนะครับอยู่ตรงโค้งพอดีเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวไม่ได้เป็นไรเลยนะครับ เพิ่งแบบเจอครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เริ่มมีคนมาเข้ามาพัดถางแล้ว ไม่ไกลนะเนี่ย สองร้อยเมตรมั้งเนี่ย เออ นี่ได้อยู่นะ ใส่ใส่ เดี๋ยวนี่ดีกว่า หุย สวยอยู่ เฮ้ยสวยอยู่อ่ะ สวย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  สวย ร่มรื่นดีนะครับ อนาคตก็น่าจะพัฒนาเป็น ที่ท่องเที่ยวหรือว่าที่ กางเต็นท์นะครับ ก็จะเห็นวิว คล้ายๆกับฝั่ง เขาพญาเดินธงนะครับ แต่นี้ดูเหมือนใกล้กว่านะ ลุงเขาจะทำเป็นที่กางเต็นท์ไหมหรือยังไงอ๋อ
ตลอดเขาเลย
ตลอดเขาอ๋อ
ตลอดตลอดแนวมันเลยที่กางเต็นท์เนี่ย
สวยอ่ะ
ไหนถ้ำอันนี้ไง
หลวงปู่หินบอกว่าถ้าเห็ดพวกเนี้ยขึ้นจะอุดมสมบูรณ์
อืม
เห็ดพวกเนี้ย
เห็ดเทียน
เนี่ยถ้าคนทางเดินเนี่ย
เห็ดเทียน
เนี่ยทางเดินสมัยโบราณตั้งแต่
อืม
หลวงปู่หินยังมีเนี่ย
หินก้อนนี้นี่ หลายพันตันเลยก้อนเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะพัฒนาไปถึง ขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็เห็นเขาว่ามี เจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูนะครับแล้วก็จะพัฒนา นะครับเพิ่งเจอเห็นเขาบอกเพิ่งไอ้นี่เนาะ เพิ่งเข้ามาดูเมื่อสองสามวันนี้เองนะครับ ก็เริ่มที่จะพัฒนาแล้วโอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะมาเที่ยวก็ช่วยกันดูแล ธรรมชาตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อที่ นู่น ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับมันเป็นหมอก ไปดู ทางรถไฟลอยน้ำนะครับกับถนนลอยน้ำกัน ต่อดีกว่าโอเคเดี๋ยวเจอกัน ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไป เขาพระต่อนะครับ Let's go ไป ไปครับลุง
อ่าโชคดี
ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดเขาพระเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วย
เออตอนแรกผมนึกว่าแบบว่า ขี่รถมาแบบกลางน้ำเลยถนนแบบว่าอยู่กลางน้ำเลยแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับน้ำมีอยู่ฝั่งเดียวก็โอเคอยู่นะ ไว้แบบว่ามันนั่งเหงาๆฟังเสียงน้ำนะครับ น้ำจืดอัน กว้างโพ้นนะครับ
ไม่ได้พกขนมขนมมาให้เลย
เฮ้ย ไปครับเดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟโคกสลุงกันต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ถึงแล้ว จริงๆบริเวณนี้น่ากางเต็นท์มากนะครับ แบบ เนี่ยดูดิ กางเต็นท์นะครับ แล้วก็มีตกปลานะครับ ผมเห็นมีคนตกปลาอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงทางรถไฟนะเยอะเลย เนี่ย พื้นที่กว้างมากเลย น่ากางเต็นท์มากๆเลย ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูที่รางรถไฟกัน นี่ ก็จะมีทางเดินนะครับสำหรับคนเดินนะครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็มีรางรถไฟ นะครับ มีคนตกปลาเยอะเลยอ่ะ พี่รถไฟมามาเป็นเวลาไหมครับ
มาเป็นเวลามันไปจะพักใหญ่ๆอ่ะ
ประประมาณ ประมาณกี่ชั่วโมงอะครับพอพอทราบไหมถึงชั่วโมงป่ะสองชั่วโมงถึงไหม
ก็เออ มันสามชั่วโมงมาที
สามชั่วโมงอ๋อ
ครับแล้วก็ทีนี้ก็ อันนี้ไปมันก็ ห้าโมงครึ่ง
อืม <laughs> น่าจะพลาดแล้ว
อืม มาเช้าไปหน่อยมันมาจะพักใหญ่ๆอ่ะ
อื
ไฟที่ไปทางนู่นเนี่ย
ม โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
นี่ ปากกา โอเคขอบคุณมากครับ โอเคครับสำหรับทริป เที่ยว เขาพญาเดินธงแล้วก็ รถทางรถไฟลอยน้ำก็ ตรงทางรถไฟลอยน้ำเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะดีนะ มีที่กางเต็นท์แบบว่ากว้างขวางเลยแล้วก็มีที่ตกปลาด้วยนะครับแล้วก็เวลาจะอาบน้ำหรืออะไรนี้สามารถเล่นน้ำได้เลยนะครับ ผมอยากเล่นน้ำมากเลย น่าจะชื่นใจเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจบ ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขับรถ กลับกันเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ